แจ่มแจ่มโจโจนะคะหกแปดหนึ่งศูนย์นะคะคันหน้าคาราโร่แน่นอนคันนี้ปั๊มเฮดีโตและมีเทอร์โบเธอใจยางกระซิบดังๆว่า สิบสี่จุดเก้ายี่สี่ และหลังไป สิบแปดจุดสี่สามสี่ และขอบอกเลยว่าเป็นเรเดียน หล่อเฟี้ยวมาก นี่คือเดิมๆอะไรเดิมๆนะคะเดี๋ยวลองให้น้องเขา โอ้ไฟก็ได้อยู่นะคะมีว่าตู้นะคะเขาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่แต่ตัวคือหล่อมากเครื่องเลิศอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูระบบ พี ที โอ กันนิดนึงนะคะแล้วก่อนจะมาฟังเสียงเครื่องนี่ไฮดรอลิกโอเค โอ้มีกระบอกช่วยยกด้วยนะคะ อ่ะลองลอง พี ที โอ กันหน่อยเลยดีกว่า ใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟพร้อมอะไรพร้อมมีว่าคันนี้ก็คือไม่มีกระจกหลังอย่างที่เห็นนะคะ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันอีกสักนิดนึงแต่น้องเขาจะเห็นเราไหม